สู้ต่อไปโดนถีบหน้าอีกแล้วครับโอ้โหเปาโลถีบ โอ้ยไปก่อนเลยครับเปาโลฮองซอยังโดนหมัดโดนหมัดของเปาโลเข้าไปครับ
เอาละครับหมัดไปเริ่มบวกแล้วครับเริ่มบวกครับฮองซอยังแม่มี ศอกมาเสริมนะครับเอาละครับเจอศอกของเปาโลครับฟันเข้าไปครับแม่ โอ้โหดูอาวุธนี่ต้องบอกว่า
ดีที่หมัดอยู่แล้วครับศอกเข้าไปครับศอกอีกทีครับเจอศอกคืนเอา แหมเปาโลศอกคืนเนี่ยมีหน้าสะบัดเหมือนกันครับฮองซอยัง
โอ้โดนจังๆเนี่ยเป็นอย่างไรครับเอาอาวุธมาแล้วโอ้ตัดลำตัวคืนครับเปาโลแยบไปครับต่อยมาครับแม่ไป
เตะขาครับหมัดซ้ายกระแทกครับสับศอกครับอีกทีหนึ่งครับ ต่อยหลุดแล้วศอกซ้ายครับแล้วนั้นเปาโล
หมัดขวาของฮงซนยังครับเอาแล้วครับแม่โดนหมัดละเอียงครับศอกตั้งเข้าไปวงในต่อครับเอาโอ้เปาโลแม่ตอนนี้นี่ติดเชือกครับหลังติดเชือก อ่ามีศอกงัดมาครับโอ้เจอศอกซ้ายคืนครับ
ลูกถีบกันใช้ได้เลยครับนี่ครับถีบเต็มหน้าเลยครับแล้วคะแนนยกแรก
เก่งมากครับสามสิบสามต่อสามสิบสองครับลุยกันต่อครับอ่าเดี๋ยวดูว่าหน้าใครจะแข็งกว่า
เปาโลครับทำลายจังหวะจุกจิกเหมือนกันอ่ะต่อยไม่โดนอ่ะต่อยไม่โดนอ่ะต่อยโดนแล้วครับต่างฝ่ายต่างโดนครับดูครับลุยต่อครับหมัดมาศอกกลับคืนไปครับโอ้โหมีแต่หมัดอย่างเดียวเนี่ยตอนนี้โอ้โหชักโอ้ขาดความแม่นยำครับโอ้โหมีศอกกลับศอกอีกทีหนึ่งครับเอาครับฮองซอยังถอยครับ เจอศอกพายุศอกเตะซ้ายครับเข้า
วิญญาณเพชรฆาตมีไหมครับจะปิดเกมได้ไหมครับโอ้โดนหนักโดนหนักขึ้นโอ้ยศอกครับแม่ โอ้โหแผลนี่ตรงนั้นนี่ปิอยู่แล้วนะครับแล้วโดนยัดเข้าไปอีกครับ
สู้ต่อไปโดนถีบหน้าอีกแล้วครับโอ้โหเปาโลถีบ back kick แบบ เข้าทางเลยครับศอกไปศอกอีกทีเนี่ยหลบได้ศอกซ้ายศอกซ้ายศอกซ้ายครับปิดเกมเลยไหมครับโอ้โหช็อตนี้ หลุมชุดใหญ่ๆครับศอกกลับครับศอกอีกทีหนึ่งศอกศอกครับ พายุศอกครับมาครับที่มุม โอ้โหตอนนี้ไม่ไม่โต้เลยครับไม่โต้ครับฮองซอยังไม่โต้ครับกรรมการจ้องครับอ่ะยังโต้มีอยู่
โอ้โหนี่ครับยิ่งปล่อยก็การพงพัฒน์ก็จ้องนะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในโอ้โหเอาครับโดนเข่าลอยอีกครับ ครับ คะแนนก็ขาดลอยนะครับสามสิบ ยี่สิบเจ็ดทั้งสามเสียง โอ้โหดูครับค่อนข้างจะบอบช้ำจริงๆครับฮองซอนยัง อ่ะไปที่มุมน้ำเงินครับเปาโลดิแอนโตนีนะครับก็เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนฮงซอนยังครับนักชกเกาหลีใต้ไปครับ สามสิบต่อยี่สิบเจ็ดทั้งสาม